สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพอกันนะคะ เป็นช่วงเที่ยงเนาะ เที่ยงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นจังใดกันแน่ โชคมานกันบ่ค่ะ บอกได้เลยว่าตัวเลขที่ออกมานี่ เกินความคาดหมายมากๆนะคะ เลขล่างออก สามสอง ว่าสั่น เออ สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งออกไปที่ ห้าหกสาม ว่าสั่น โอ้ย สามมาแห้งอีหลีนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ จังใดนะเซียนส่องกะยินดีเนาะกับ เอฟ ซี ที่โชคมาในงวดเมื่อวานนี้นะคะ และกะสำหรับผู้ใดนะคะที่พลาดไปบ่ได้งวดเมื่อกี้ เอาไหมค่ะคุณพ่อคุณแม่ทำใจให้ไวนะคะ แล้วเดินหน้าสู้ต่อว่าสั่น เออ นักรบย่อมมีบาดแผลเขาว่านะ เออ บาดที่นี้นะคะ หลังจากสรุปกันไปแล้ว ฮู้แล้วว่าเลขออกอีหยัง บาดนี้คลิปนี้นะคะ เปิดคลิปแรกนะคะ ของงวด เซียนส่องก็จะมาสรุปให้ฟังตัวบัตรที่นี่ ของผู้ใดบอกถือ ของผู้ใดบอกบ่ถือ เออ เลขออกแล้วบอกได้แล้วดิคุณพ่อคุณแม่ว่าผู้ใดแม่นงวดเมื่อกี้หั่นนะ บอกเลยว่า เอ่อ หกสาม แล้วก็ สามสอง นะคะ เข้าไปหลายสำนักเลย อ่า ที่ดีที่เด็ดประจำช่องเฮาก็คือ ผู้เฒ่านำโชคค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอ้ย สมซื่อพออีหลีนะคะ พา เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มานวัวสิเป็นไทยเป็นลาวนะคะ ล่าสุดเลขไทยนี่ บอกแล้วสัมภาษณ์กันมือสุดท้ายก็ยังเว้าอีกอยู่นะคะ เลขที่ให้ไปสิแม่นถือแล้วล่ะเซียนส่องว่าสั่น พ่อบ่ฝันบ่หยังเลยนะคะ อยู่มิดๆอยู่ว่าสั่น ถูกแล้วอีหลีหั่นเด็กคุณพ่อคุณแม่นี่ สูตรคำนวณนะคะ ถูกแล้วนะคะ เลขสามเนี่ย วิ่งเด่นสามนี่ก็มา เออ ตัวร่องก็มาคือกันนะคะ มาที่นี่จับคู่มีหกสามพร้อมคุณพ่อคุณแม่ เข้าหกสามบนตรงๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับรัฐบาลไทยสิตามให้มืออื่นเด้อสำหรับพ่อสุระนะคะ เพราะว่ามือนี้ตามบ่ได้คุณพ่อคุณแม่วันจันทร์เอาเลขเล่าก่อน เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้สิพาขอเลขเล่าพ่อนะคะ อ่า สรุปให้เบิ่งแล้วกับคลิปต่อไปจะเป็นในส่วนแนวทางลาวรอได้เลยนะคะเจะซองบ่ลืมค่ะ อ่ะ ว่าสิเป็นแนวทางของพี่ เอฟ ซี ใจดี เออ เป็นจังไดพี่ เอฟ ซี ใจดี โอ้ย บอกตัวใดก็แม่นมาตัวนั้นโหลดคุณพ่อคุณแม่เบิ่งดูนี่ ฟันรัฐบาลไทยล่างไปที่สามว่าสั่น สามจังไดก็มาว่าสั่น สามมาล่างอีหลี แถมมาบนอีกคุณพ่อคุณแม่ เลขจับคู่ที่พี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ จับให้นะคะ มาบนสามหกหกสามว่าสั่น โอ้ ยเลขวิ่งถ้าไผเอาไปเมื่อยไปแล่นเนาะเอาไปเมื่อยไปแล่นไปลูดนี่ทั้งบนทั้งล่างนี่เอ้ยก็สิโศกหมานแห้งอ้าวเดี๋ยวสิพาตามต่อนะคะเดี๋ยวสิกริ้งกลางหา พี เอฟ ซี ใจดีเบิ่งว่าเพิ่นจะมีเสิร์ฟเสิร์ฟมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะได้กระชุ่มกระชวยกันแรกๆบ่นะคะเดี๋ยวสิโทรถามให้ดอกเออจำชื่อนี้ไว้ให้ดี เอฟ ซี ใจดีล่างอย่างเดียวว่าสั่นอ่าแล้วก็ในส่วนเลขดับค่ะคุณพ่อคุณแม่งวดเมื่อกี้นะคะสิบหกมีนาเอาอยู่ทุกสำนักนะคะนี่ตัวเลขช่วยลดต้นทุนพ่อเมืองกาญเอาอยู่อีกแล้วนะคะเก้าหางนี่นะคะบ่มีเลขสามสองก็แสดงว่าเก้าหางนี่ช่วยเฮาประหยัดงบได้นะคะเดี๋ยวสิตามต่อให้หลังจากจบคลิปเลขเล่าเนาะนำเสนอพ่อเมืองกาญต่อเลยเพราะว่าได้มาแล้วค่ะต่องวดรอได้เลยนะคะรอพ่อเมืองกาญได้เลย เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษคุณพ่อคุณแม่เบิ่งดูเจ็ดงวดติดเจ็ดงวดซ้อนงวดนี้บ่ธรรมดา จับคู่มานำกันเออสถิติตั้งแต่ผ่านมายังบ่ทันได้จับมานำกันแต่งวดนี้จับคู่มานำกันมานะ โตเน้นก็มานะคะแต่บังเอิญว่าโตเน้นงวดนี้มาลางนะคะพอเน้นสองร่องสามนะคะแต่ก็ใช่ว่า จะไม่โชคมานนะคะเลขสองมาทั้งอ่ามาลางเนาะเลขสามมาทั้งบนทั้งล่างไผเป็นสายเมื่อยสายแลนสายมาราธอนนี่บอกเลยว่าติดตามซื่อนี่ให้ดีพ่อศรีสะเกษการันตีนะคะส่งมาให้เส้นซองแล้วเรียบร้อยไผรอพ่อศรีสะเกษคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์หลายล่อหลายหนูจะฝ่าวมานำเสนอถ้าบ่มีคอมเมนต์หลายสิบ่ทันได้ฝ่าวเออลีลาแน่จักหน่อย <laughs> จักสิลีลาเห็นหยังว่าสั่น เอฟ ซี ว่าเออให้มันสมฉายาแน่จักหน่อยล่ะเนาะ อ่ายังก่อเซียนสองจอมลีลาว่าสั่นอ่ะในส่วนเลขวิ่งแม่นๆนะคะก็เข้าอีกแล้วนะคะเป็นงวดที่หกค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาเข่าหกงวดติดเนาะให้วิ่งสามกับสี่นะคะสามกับมามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะติดตามต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวบ่มือนี่ยังมือแรงหรือบ่สั่นกับมืออื่นเพิ่นก็ส่งมาให้เซียนซองเลยต่องวดนะคะได้ไวมากๆสำหรับเลขอ่าวิ่งแม่นๆนะคะเพิ่นก็ให้ไวคือกันเดี๋ยวติดตามไว้เนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบบอกว่ารอได้เลยนะคะรอเลขวิ่งแม่นๆก็ว่ากันไปจำชื่อไว้เนาะเอออ่านี่ดับอ่า ดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะสูตรใหม่เนาะดับล่างนะคะ นี่ สูตรนี้เอาอยู่นะคะเป็นงวดที่สามค่ะ สูตรใหม่นี่นะคะดับตัวตรงล่างนะคะเบิ้งดีๆเดี๋ยวสิมาสังเกตเห็นเอาสองสามนี่เด้เพิ่นดับตัวตรงนะคะเลขล่างมันออกสามสองเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็แสดงว่าสูตรนี้นะคะเดินกันต่อค่ะอ่าเดี๋ยวสิขอพ่อมาให้นะคะไวๆเลยให้คุณพ่อคุณแม่เอาไป เปรียบเทียบในการหยิบจับลอตเตอรี่กันนะคะคิดว่าหลังเลขออกนี่ก็สิมีผู้อยากหยิบอยากจับแล้วล่ะเออลอตเตอรี่ก็ได้เพิ่นก็จำหน่ายแล้วเฮาก็สิได้หยิบจับตัวเนาะอ่าแล้วก็เลขดับนะคะพ่อร้อยเอ็ดอันนี้สูตรใหม่นะคะดับบนดับล่างนะคะกะเอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเลขล่างออกหาอ่าเลขล่างออกสามสองเนาะเลขบนออกหกสาม สิบคู่สิบหางนี้นะคะบ่มีสองเลขนั่นก็แสดงว่าซอยเฮาได้นะคะเดินต่อเอาต่อนะคะตามต่อสำหรับแนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดดับบนดับล่างค่ะ อ่า โอเคนะคะมีไผอีกนะคะเข้าหลายคนอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะไหนสายด่วนเตาปูน เบิ่งดูฟันมาให้ค่ะนะ บอกแล้วถ้าให้จับตามองโตเด่นโตวิ่งสมกับเพิ่นกลับมาปล่อยอีกอยู่คุณพ่อคุณแม่คะล่าสุดงวดที่ผ่านมาเนาะหนูบอกในคลิปว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่เขาไปย้อนเบิ่งได้เลยนะคะคลิปที่ลงไปยังอยู่ในช่องเหมือนเดิมดูแล้วดูอีกได้นะคะสายด่วนเตาปูนนะคะล่างอย่างเดียวฟันมาเลยวางงวดนี้จังได้ล่างกับมีสองว่าสั่นผลปรากฏว่าสองมาล่างจริงๆนะคะแต่น่าเสียดายตัวที่จับคู่มามันไม่มีสองสามซื่อๆเออบอกแล้วนะคะไผที่ติดตามสายด่วนเตาปูนบ่ผิดหวังทางงวดใดเพิ่นมั่นใจนี่เอ้ยเตรียมลูดเตรียมวิ่งโลดนะคะโดดซักแห้งๆว่าสั่นเออบ่แม่นบ่เล่นซื่อๆนะ <laughs> บ่ต้องโดดแห้งวันใดก็ได้นะคะเอาแต่มักนะคะถ้ามักก็ค่อยจัดนั่นละเนาะ ต่อมานะคะเลขวิ่งอ่าไม่ใช่เจ้าของฉายานะคะเลขโคตรแม่นเข้าอีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดนี้นะคะบอกว่ารัฐบาลไทยฟันตัวเด่นหนูก็ย้ำในคลิปของเพิ่นตลอดเนาะจับตามองตัวเด่นเพิ่นบอกตัวใดแม่นมาตัวนั้นอีหลีนะคะสิบ่เข้าติดต่อกันมานี่ สามสี่ งวดแล้วบอกเออตัวเด่นดิหมายถึงตัวนี่ตัวที่เพิ่นฟันเม็ดเดียวนี่ล่าสุดนะคะบอกว่าเลขบนฟันสามว่าสันเด่นสาม สามมาบนจริงๆแล้วก็มาล่างด้วยนะคะก็ถือว่าความแม่นยำในการฟันเม็ดเดียวนะคะก็ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะจำซื้อไว้เนาะ เกือบอืมอืมอืม อ่ะต่อมานะคะบ่คิดว่าเลขสามหกหกสามสิกลับมาหลอกลอนอ่า ประชาชนคนไทยอีก <laughs> ออกดีเหลือเกินสำหรับเลขสามหกนะคะ อ่ะแล้วก็เลขวิ่งนะคะล่างอย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะงวดนี้ไปบนอีกแล้วนะคะหลังจากที่เอ่อเข้าล่างมาตลอดนะคะล่าสุดสองงวดที่ผ่านมานะคะเข้าบนอีกแล้วค่ะนี่ บอกว่าวิ่งล่างแต่ว่าแล่นขึ้นบนนะคะเป็นงวดที่สองแล้วหนึ่งมีนาก็ขึ้นบนนะคะเอ่อสิบหกมีนาก็ขึ้นบนคือกันอ่าเป็นไดสิได้บ่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวบ่นี่อ่ะตามกันต่อนะคะจังใดกะให้มากะดีคือกันนั่นละเนาะสิมาบนมาล่างเฮาก็จะได้ลองพิจารณาเบิง บาดที่นี่เลขลับล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ เข้าเต็มๆนะหกสามตรงๆแต่ว่ามันบ่แม่นล่างเออมันแล่นขึ้นบนนี่ เลขลับล่างอย่างเดียวนะคะแต่หนูก็บอกในคลิปอยู่ดอกว่าสี่คู่สี่หางถ้าเกิดชื่นชอบเพิ่นบอกล่างก็อย่าลืมกันบนแน่นะคะเพื่อบ่ให้เสียใจภายหลังอ่าบ่รู้ว่าสิมีไผ เฮ็ดคือหนูบอกบ่นะคะสี่คู่สี่หางนี่ลงทุนสิไปใส่ตารางอย่างเดียวมันก็บ่ไหวดิคุณพ่อคุณแม่คือจังที่บอกเห็นบ่ มันก็บ่ค่อยเชื่อฟังปานใดเพราะว่าเลขมันจักสิออกตัวใดเนาะบนตัวใดล่างตัวใดว่าแต่มันมาบนหรือล่างก็ให้เฮาโชคเฮาหมานโลดจังซี่นะความหมายหั่นน่ะเออ บาทที่นี้มีไผอีกนะคะ เอฟ ซี ปริศนานะคะ เอฟ ซี ปริศนานี่จะเข้าในส่วนเอ่อเลขวิ่งเนาะเออวิ่งล่างไอ้วิ่งวิ่งสองนะคะเพิ่นให้วิ่งสองกับเจ็ดนะคะเข้าไปที่วิ่งสองงวดก่อนกับเขาเลขวิ่งอ๋อบ่แม่นอ๋อไม่เข้าไม่เข้าขออภัยค่ะเจะซองจำผิดกับงวดก่อนอีกนะคะ อ่าเดี๋ยวตามกันต่อนะคะกะจำไว้สังเกตไว้นะคะว่าแนวทางใดเพิ่นแม่นตัวใดไผแม่นเลขวิ่งบ่ลักสิบลักหน่วยเอียงกะ จำไว้ก่อนนะคะเพื่อเพิ่นให้แนวทางมาเฮาจะได้เบิ่งถือนะคะ โอ้ยผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีฟันโค้งสุดท้ายห้าแปดสามว่าซั่นคุณบอกคุณแม่ถ้าฟันห้าหกสามนี่โอ้ยมีเฮแห้งแล้วเด้นี่โอ้อ้าวอ้าวตามกันต่อนะคะบ่แน่งวดนี้อาจสิเข้าตรงๆก็ได้อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเซนสองนำเสนอเช้าวันหวยออกเนาะเป็นเลขจับคู่นะคะ confirm สำหรับแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาฟันให้แบบนี้ละ ล่าสุดนะคะตัววิ่งก็คือเก่าเนาะวิ่งสามกับสี่ที่แรกกับเขาวิ่งสามนะคะบาที่นี้เลขล่างนะคะเพิ่นก็ได้มาใหม่นะคะบอกว่าเลขล่างคือสิมีสองว่าสั่นกะเขาวิ่งสองล่างอีกพร้อมนะคะสำหรับ เลขจับคู่นะคะเลขวิ่งแม่นๆนะคะก็คอยติดตามเนาะว่างวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดมานะคะอ่ะ คลิปนี้นะคะจะส่องมาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้จำชื่อไว้นะคะเพื่อนะคะงวดหน้างวดที่จะถึงนี่นะคะเฮาควรที่จะติดตามแนวทางใดเป็นพิเศษนะคะถ้าเส้นซองลงคลิปใดแนวทางมานะคะหนูลงคลิปไปขึ้นซื้อปุ๊บเนาะสมมุติคุณพ่อคุณแม่รอ พี เอฟ ซี ใจดีจังสิอ่าอุ้ยเพิ่นแม่นดีเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วจำซื้อไว้ก่อนเด้อเส้นซองลงคลิปไปก็สิได้ฟ้าวเขามาเบิงเขามาเห็นสันดอกแนวทางผู้ใดรอผู้ใดอยู่พ่อศรีสะเกษบ่อิหยังจังใดกะนี่ละถือเป็นการมาทวนให้กันเบิงว่างวดล่าสุดนะคะตัวเลขที่เขาให้มาเป็นไงบ้างนะคะแล้วเข้าจริงไหมนะคะเพื่องวดถัดไปเราจะได้ดูเป็นแนวทางนะคะตามได้ถึกนะคะโอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะคลิปนี้บ่มีหยังนะคะมาเว้าสู่กันฟังเอาแนวทางเก่ามาให้เบิ่งนะคะคือจังที่บอกค่ะละเพื่อเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะคะสำหรับหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนซองก็จะตามต่อสำหรับเลขเล่าเนาะอาจจะ สองถึงสาม คลิปนะคะหรือไม่ก็อาจจะคลิปเดียวนะคะก็ดูสถานการณ์ก่อนนะคะถ้ามีเวลานะคะก็จะลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮาคอยไว้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ